ตัดต้นนี้ ตัดต้นมันปู เดี๋ยวจะเอายอดมา กิน ถุง ตัดเอาไปก่อน หมดไอ้หมด โอ๊ยตายแล้วหมดแดงเยอะ โหมดเยอะมากเลยนี่ ว้าย อ๋อ มดแดงเยอะ ว้าย มดแดง โอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยมดแดง ขอโทษที่ต้องใช้เท้านะคะมดแดงมันเยอะ เนี่ยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวลากไปไว้นี่ก่อน เกะกะโอ้ย ลากไปไว้หมองนี้ก่อน โอ้ย Good morning ไปตลาดใช่ไหม
เอาโทรศัพท์เมื่อวาน ก่อน
เดี๋ยว ตัดมันปูแล้วหูโล่งเลยเนาะ โล่งไหม โล่งแล้วโหรอให้มดไอ้นี่ก่อน ดูยอดมันปูเดี๋ยวก่อน โอ้ย เข้าใกล้ไม่ได้นะต้นมันปูนี่ มันปูมดชอบโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ดูยอดเนาะ มันปูชอบ สารต้านอนุมูลอิสระ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงทีเดียวมันปูเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนปลูก แต่มดมันเยอะนะนี่ เข้าใกล้ไม่ได้ต้องรอให้มดไปก่อน แต่จริงปักชำติดเลยเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้เรา ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้แล้วเนี่ย โอ้โหดูสิ มันปู เอาไปปักชำได้ เอายอดไปกิน โอ้โหมดเพียบเลย จะกัดน้องหมาเนี่ย มดเยอะ มดบานจะถือไทย เช้ามารบกับมด อุ้ย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ชีวิตนี้ไร้ค่า จะมองหน้าใคร ไม่รังมด ไม่รักมาตามจำใจเล็กเลย โอ้โห สู้ไม่ไหวแล้ว สู้มดไม่ไหวนะคะ อานิจจาฉันทนไม่ไหว ต้องตายต้องตายแล้ว เอายอด ไปจิ้ม เอายอดไปจิ้มปักชำได้ <laughs> รบกับมดแต่เช้า <laughs> นี่ โล่งแล้ว เพราะฉะนั้น <laughs> ต้นไม้อื่นๆ ที่มันปูบังแดดเรามีมันปูหลายต้นมากเลยหลังบ้านเนี่ยมีลงดินก็มี แต่เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะมันปูอ่ะ ปล่อยเลย มีงานให้ทำทุกวันจริงๆนะพวกเรา ฮะ มีงานให้ทำทุกวันจริงๆ เดี๋ยวก่อนอันนี้โยนไว้ก่อน มันจะมีมดมาทำรังประจำอยู่แล้วมันปูอ่ะ เป็นอะไรที่มดแดงชอบมากเลย อันนี้ มีส้มจี๊ดเดี๋ยวต้องตัดแต่ง ต้นมันต้นไม้ขึ้นดีดี เดี๋ยวเราจะต้อง จัดการตัดแต่งตรงนี้ให้มันโล่งๆ สนุกสนาน ตื่นเช้ามาก็มีงานให้ทำแล้วนะพวกเรา อันนี้หมักดินไว้ อันนี้ใช้น้ำหมักจากเศษอาหารมาหมักดินไว้นะ ยังไม่รู้จะปลูกอะไร ถอนนู่นถอนนี่ถอนนั่น งามดีแท้ นี่ พุทรานมสดที่ตัดกิ่งปักชำ ส่วนนี่ดีมาก ที่ยังอยู่ในตุ้มตอนนะ เห็นมะนาวเป็นดอกพิเศษนะ ยังอยู่ในตุ้มตอนอยู่เลยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวจัดการก่อนดีกว่า แต่ต้องรอให้มดไปก่อน พามา ตัดต้นมันปู มีสารต้านมะเร็งสูงดิ สารต้านอนุมูลอิสระก็สูง กินแล้วก็ชะลอการเสื่อมของร่างกาย แล้วก็ชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดี ไปละ เหนื่อย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยจ้าทุกคน แค่นี้นะ